สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแชร์นะครับสำหรับ 4 เรื่องที่เราต้องเจอก่อนวัย 60 นะครับแล้วซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความกลัวด้วยนะครับเรื่องที่ 1 เลยนะครับ คนก่อนอายุ 60 เนี่ยจะกลัวก็คือ เรากลัวจะทำงานได้ไม่ถึงอายุ 60 ก็คืออาจจะไม่ทันเกษียณก็ไม่สามารถทำงานได้อาจจะทุพพลภาพหรือว่าอาจจะเป็น เจ็บป่วยหรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่สามารถทำให้เราทำงานต่อไปถึงวัยเกษียณได้นะครับอาจจะไม่ต้อง 60 อาจจะแบบเราไม่สามารถทำงานได้จนถึงเป้าหมายที่เราจะเก็บเงินเกษียณเนาะ โอเคอันนี้คือข้อที่1เนาะกลัวที่จะทำงานได้ไม่ถึงอายุ 60 นะอันที่2ก็คือ กลัวว่าจะจากไปก่อนวัย 60 นะครับก็คือสิ่งที่เราสะสมมาทั้งหมดเราไม่ทันได้ ใช้ชีวิตอยู่กับมันเลยเราก็จากไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือความกลัวข้อที่2อันนี้น่ากลัวเนาะคือยังไม่ได้เห็นความสำเร็จหรือว่าถ้าใครมีลูกแล้วยังไม่ทันเห็นลูกโตเลยยังไม่ทันเห็นลูกแต่งงานเลยเราก็ จากไปแล้วเนาะโอเคอันที่3นะครับ กลัวที่จะ เกษียณแล้วเงินไม่พอใช้นะครับอันแรกก็คือตายก่อนใช้เงินใช่ไหมอันที่2ก็คือตายแล้วเงินยังใช้ไม่หมดอย่างเงี้ยหรืออันที่3เนี่ยก็คือหนักกว่าอีกฮะก็คือยังไม่ตายแต่เงินหมดก่อนอะไรแบบนี้นะฮะอันที่4นะครับอันที่4ก็คือกลัว สิ่งที่เราสร้างมาหรือว่า ลูกของเราสิ่งที่เราเป็นห่วงเนี่ยจะไม่ได้รับการปกป้องอย่างดีที่สุดนะครับ ก็เป็นความกลัวทั้ง4อย่างที่เกิดขึ้นสำหรับ คนที่ อยู่ในวัยกำลังทำงานแล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่กำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวเนาะก่อนถึงอายุ 60 เรามาดูวิธีปกป้องแล้วกันว่าถ้าเรามีปัญหาแบบนี้เราจะปกป้องความกลัวยังไงหรือว่าทำให้ความกลัวนั้นเนี่ยไม่เป็นความกังวลในชีวิตของเราเนาะอันที่1เลยนะที่เรากลัวก็คือ ที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นข้อที่1ก็คือกลัวจะไม่สามารถทำงานได้จนถึงอายุ60เราก็ต้อง มีแผนในการปกป้องรายได้ของเราเช่น ดูแลสุขภาพเราให้เราแข็งแรงอยู่เสมอ หรือถ้าเราไม่สามารถดูแลสุขภาพเราได้เราไม่รู้ว่าสุขภาพจะเป็นอะไรก็คือเราทำประกันในเรื่องของปกป้องความเสี่ยงอย่างเช่นประกันภัยโรคร้าย หรือว่าประกันทุพพลภาพประกันอุบัติเหตุอะไรแบบเนี้ยที่เราสามารถปกป้องความเสี่ยงในข้อที่1ได้เนาะโอเคข้อที่2ก็คือกลัวจากไปก่อนวัย60ใช่ไหมอันเนี้ยถ้าเราเป็นคนที่ เป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมเราดูแลทุกอย่างทั้งหมดรายได้ของเราดูแลทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ยควรที่จะต้องทำประกันชีวิตเอาไว้เลยเพื่อ คนที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเขาจะได้ ไม่มีปัญหาหรือว่า ไม่ล้มลงทั้งบ้านถ้าเราล้มลงคนเดียวเนี่ยทั้งบ้านก็ยังสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้แล้วก็สามารถตั้งตัวได้จากเงินประกันชีวิตของเราเนาะ อันที่3กลัวเกษียณแล้วเงินจะไม่พอใช้ก็คือ ผมคิดว่าคำว่าเกษียณเนี่ยมันอาจจะฟังดูอาจจะไม่ค่อย get feel แล้วเนาะเพราะว่าปัจจุบันคน เริ่มอายุมากขึ้นสุขภาพดีขึ้นยังทำงานต่อได้แต่ว่าลองนึกภาพผมเปลี่ยนคำใหม่ว่าคือเราไม่สามารถใช้แรงหรือเวลาของเราไปแลกกับเงินได้อันเนี้ย มันก็สามารถ เราก็สามารถวางแผนเกษียณได้ตั้งแต่วันนี้เนาะถ้าเกิดสมมติว่าเรายังทำงานอยู่ สามารถเก็บเงินได้อันเนี้ยสามารถปกป้องความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือเงินไม่พอใช้ในอนาคต และย้อนกลับมาล่ะแล้วเราจะใช้เงินเท่าไหร่อันเนี้ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันละก็ไปลองคำนวณดูว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยเราจะมีอยากจะมีเงิน ตอนที่เราไม่มีรายได้แล้วเนี่ยเราใช้จ่ายเดือนเท่าไหร่เช่นบางคนเดือนละ 15,000 บาทพอไหมก็คูณจำนวนปีที่เราคาดว่าเราอยากจะอยู่ไปถึงอย่างเช่นบางคนอยากจะอยู่ถึง80 85อะไรแบบเนี้ยก็จากที่เราไม่มีรายได้เลยอาจจะตีไปที่60ไปถึง80ก็คือ20ปีเนาะก็เอา 15,000 15,000 บาทสมมติ 15,000 มันโอเคแล้ว cover ในค่าใช้จ่ายละ 15,000 คูณ12 ก็คือ12 เดือนเนาะแล้วก็คูณ20 ปีนะครับก็ราวๆประมาณ3ล้านกว่าฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเราเก็บเงินไปถึงเป้าหมายเกษียณแล้วได้เท่าไหร่ก็ลองเอาอายุปัจจุบันหารกับจำนวนเงิน3ล้านกว่าเนี่ยเราต้องเก็บต่อปีเท่าไหร่อันเนี้ยก็ต้องวางแผนที่จะเก็บเงินได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถ้ายิ่งรู้เร็วก็จะไม่ลำบากในการเก็บเงินมากนักเพราะว่าถ้าเราเริ่มรู้ช้าหรือว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยจะเริ่มลำบากแล้วเพราะว่า เราต้องเก็บเงินในจำนวนปีที่น้อยกว่าที่เราใช้เงิน อันเนี้ยพอเข้าใจเนาะก็คือระยะเวลาในการทำงานเนี่ยน้อยละแต่ว่าต้องอยู่ไปอีกยาวเนี่ยมันอยู่แบบ ไม่ อยู่แบบต้องใช้จ่ายแบบ กระเบียดเกษียณหรือว่า เราก็ไม่อยากไปพึ่งหรือว่าไม่อยากพึ่งลูกพึ่งหลานใช่ไหมไม่อยากพึ่งคนที่เรา เป็นห่วงเผื่อบางทีลูกหลานเราก็อาจจะเป็นช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัวเราก็ไม่อยากจะไปรบกวนเขาแบบนี้ เราควรที่จะวางแผนเกษียณไว้ตั้งแต่วันนี้เนาะโอเคอันที่4ก็คือ กลัวว่า สิ่งที่เราสร้างมาหรือว่าลูกของเราทายาทของเรา สามีภรรยาของเราจะได้รับการปกป้องที่ ไม่ได้ดีอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการสร้างมรดกหรือว่า มีทุนมีเงินที่จะปกป้องให้เขาอย่างเช่นในเรื่องของการศึกษาก็ได้สมมติว่าลูกเรายังเล็กอยู่เราอยากให้ลูกจบการศึกษาแบบดีๆเราก็ต้องควรจะมี เงินเก็บให้สำหรับเขาด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะโอเค นะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับว่า ความกลัวที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันกลัวจนกังวลไหมถ้ากลัวจนกังวลลองวางแผนดูไหมว่า อย่างเช่นซื้อประกันหรือว่า ซื้อ ประกันมันเกี่ยวกับ เกษียณอายุไหมเพื่อที่จะปกป้องรายได้ของเราที่มันจะได้ชัวร์ๆในอนาคตอะไรแบบนี้คือไม่ต้องไปเครียดอย่างน้อยก็มีเงินจากประกันเนี่ยคอยดูแลเราเป็นเงินเกษียณที่จะจ่ายให้ในแต่ละปี เนาะถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจหรือว่าอะไรที่ผมพูดผิดไปหรือว่าอยากจะเสริมเพิ่มเติมอะไรก็พิมพ์มาได้ในคอมเมนต์นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดีครับ